บ่อยาว
อ่าเนี่ยซุ้มเนี่ยครับ
หรือว่าจะวนไปดูถึงท้ายเลยแล้วเดี๋ยวไปกลับมาส่งดู ดูก่อนไหม
เอาไงเอาดูก่อนก็ได้
อ๋อตรงนี้ก็ได้พี่ตรงนี้ก็ได้
เราเดินเอานะ
อืมเนี่ยแทงกลางไว้ก่อนเดินหน้าเดินท้ายได้ สวัสดีนะนะนักตกปลาทุกท่านนะครับผมตอนนี้นะครับอยู่ในช่อง พี เค Fishing ครับผม โอเคผมวันนี้ครั้งแรกบ่อไทนานาบ่อปลาช่อนนะบ่อปลาช่อนไทนานาครั้งแรก
นี่เรามาถึงก็กี่โมงแล้ว เรามาสายนะวันนี้นะ อ่ะถึงสิบโมงพอดี
สิบโมงพอดี คนในบ่อตอนนี้มีอยู่ประมาณหกเจ็ดแปดเก้าคนนี่แหละสิบคนบ่อปลาช่อนบ่อยาวนะยาวมากๆแล้วก็กว้างกว่าเอ้ยไม่กว้างกว่าเลยแค่บ่อบ่อกระพงนิดนึงแต่ยาวกว่าบ่อกระพงประมาณ สามสี่ บ่อเลยโอเคตอนนี้สายแล้วเดี๋ยวเริ่มตกปลาเลยดีกว่า วันนี้ไม่ต้องแข่งอะไรกันปะครั้งแรกวันนี้คอนเทนต์ครั้งแรกไทนานาครั้งแรกนะ
ช่วยกันหาปลา ช่วยกันหาปลาไป
อืม
วันนี้เราเป็นมิตรกันแล้วกัน
อืมค่าคันสี่ร้อยบาทนะครับผม บุฟเฟ่ปลาช่อนจริงๆเบื่อปลาช่อนแล้วนะตกคลองแถวบ้านนะนะก็เบื่อแต่ว่าไม่ได้กินนานแล้วปลาช่อนถ้าได้ไปก็เอาไป แล่ ตากแดด
เกลือบอกเกลือ
โอเคเจอกันตอนตกเลยครับผม Let's go มากันแล้วครับผม เราเอาเซตอุปกรณ์ปลากระพงมานะ ก็ใส่หัวจิกห้ากรัมแล้วก็ซีแมนสลิม ไม้แรกไป ไม้แรกผ่านข้อก่อนเลยนะ อาจจะมีตัว อืม อุ้ย กัดด้วยปะ กัดแล้วเมื่อกี้ ตึ๊กตึ๊กลงไปเลยน่าเห็นฟองขึ้นนะ กัดแล้วนะกัดแล้วนะตอนนี้กัดแล้วนะ อือโดนแล้วนะครับผม ตัวแรกนะ ตัวแรกนะ ปลาช่อนเนี่ยแหละกัดแมนส่งยาวเลย ส่งยาวๆไปนะ
วันนี้เราเป็นมิตรกันนะ
วันนี้เราเป็นมิตรกัน
เราเป็นมิตรกันเอาวันนี้
โอ้ตัวใหญ่มากวะตัวใหญ่มาก
ตายแล้ว
โอ้ใหญ่เว้ยเป็นโลเนี่ยบ้า ตัวเป็นโลอ่ะ โอ้
มันตักเปิดไม่ได้
ชะโดปะเนี่ย นี่เปิดนี่ป้าต้องเอาไอ้นี่ถุงนี่ขึ้นมาข้างบน โอ้ ติดหมิ่นข้างนอกปากด้วยนะดูดิ มาแล้วครับผมปลาช้อนใจเย็นใจเย็นนะ วับเรียบร้อยโอ้ยโลกว่า
ไปล้มๆหน่อยไปล้มๆหน่อย พันเบ็ดกินเบ็ด
อ่ะ
นะ
ให้ทุกคนดูไซส์ปลาช่อนไทนานามาครั้งแรกนะกัดตุ๊บแมนส่งประมาณสัก สักสักช่วงหนึ่งส่งประมาณสักช่วงหนึ่งอ่ะทุกคนดูนี่กัดตัวนี้ดูเลย
อืม
ผมใช้เป็นหัวจิกสามกรัมนะแล้วก็ต่อใบหลิวข้างหลังเห็นไหม
อืม
นี่ หัวจิกสามกรัมแล้วก็ใส่ปลายางกัดยับแล้วก็ห้อยใบหลิวข้างล่าง
ข้างบนเป็นอะไรสามทางเหรอ
ใช่จะเบ็ดแบกสามทางนี่
อือหือ
ไซส์เบลอเฮิมเลย
ใหญ่จริงนะนี่ครับใหญ่จริง
สวยมาก แล้วตัวเนียนด้วยนะ แมนงงเลยปะ แมนเปลี่ยนตัวนี้มาใช้สองไม้ปะรู้ปะ
เหรอ
ตีลงไปปุ๊บกลางบ่อแล้วแมนก็ไปค่อยๆไปกระดกกระดกอยู่ดีกรึบกรึบแมนก็กดกล้องแล้วก็ส่งเลยส่งยาวอยู่นะ <sighs> ชื่นใจ ตะเบ็ดตัวนิดเดียวนะแมนใช้ตะเบ็ดเบอร์สิบสี่นะสิบสี่หรือสิบสองสิบสอง
อืม
สั่งเบอร์สิบสองมา อือนี่ ให้ดูเหยื่อก่อนอีกทีหนึ่ง นี่นะครับผมเป็นปลายางกัดยับนะ แล้วก็ใช้ตะเบ็ดแบกเอาข้างล่างเป็นใบหลิวอย่างงี้ โอเคหาตัวต่อไปแล้วผมไป <laughs> ป้าเอาให้ได้นะป้า
เออเออ
เดินด่วนนะด่วนๆนะตามไม่ทันนะ นานาครับเมื่อกี้ผมโดนกัดอีกทีนึงไม่อยู่ มันกัดแบบ ตุ๊บ แล้วก็ฟองฟอดขึ้นมาเลย วันนี้แมนโดนกัดฟองฟอดสองรอบแล้วนะเนี่ยเมื่อกี้ผมเล่นมาอย่างนี้นะแบบพอเหยื่อถึงพื้นมันแล้วก็กระโดดสองทีปึ๊กปึ๊ก ปึ๊กปึ๊กแล้วก็ตึ้ง แล้วผมก็หยุดส่งแล้วนะแต่ว่า มันไม่มันไม่ลากแปลว่ามันกัดเขาเรียกว่าอะไรกัดไม่โดนเหยื่อแต่ฟองฟอดเลย มันอาจจะตัวเล็กนะ เพราะว่าไอ้ตัวที่ได้เนี่ยตัวใหญ่มันกัดแรงมากเลยนะ ปุ๊บแล้วก็พาเดินช้าๆออกไป โอ้ย ถ้ามันกัดขึ้นฟองแล้วอะมันจะกัดเราอีกรอบไหมเนี่ย แต่ว่ามันยังไม่โดนตะเบ็ดไงเมื่อกี้ เนี่ยพอแดดพอแดดเริ่มล่มฝนปล่อยๆนิดนึงอะทำไมปลามันเริ่มกัดนะ ตอนแรกแดดเปรี้ยงปลาช่อนหายไปไหนก็ไม่รู้พอแดดร่มกัดเลย นะครับตอนนี้ปลากัดแล้วนะครับผมตอนนี้ปลาอยู่แล้วนะสามสองหนึ่ง อะไรพาเดินเลยกัดข้างหน้านะครับผมกัดตึ้งแล้วก็พาเดินขวาค่อยๆไปขวา แต่เหยื่อไม่เป็นไรเลยสักนิดหนึ่งเขินเลยอายเลยคนดูให้กูดูอะไรเนี่ย กาแลนกาแลน drop shot โดนเลยครับนะครับ ตัวนี้ตัวนี้ใช้กาแลนนะไม่รู้ปลาช่อน กาแลนใส่แบบ drop shot อะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย กาแลนใส่ drop shot อุ้ยใหญ่ด้วย กาแลน drop shot นะครับผม เฮ้ย ไม่ใช่ปลาช่อน ปลาสวายครับทุกคน ปลาสวายกินกาแลน บ้าไปแล้ว กินแอคเล่นโทรศัพท์นะครับผม <laughs> กำลังเล่นโทรศัพท์เป็นเพลินเลยปลากัดเฉยเออ เออ ร้อย เรียบร้อยครับผมนี่ ปลาสวายนะไซส์ประมาณหนึ่งโลกินกาแลน นี่ กินกาแลน drop shot นะคือผมเล่นๆแล้วก็ถือคันทิ้งไว้แล้วก็กระดกกระดกกระดกอีกมือนึงดูโทรศัพท์ไปอยู่ดี กินเฉยเลย งงเลยดิปลาสวายนะครับผม เอาออกได้ไหมเนี่ย ไม่น่าจะเอาออกได้วันนี้บ่อปลาช่อนนะ มาตกปลาช่อนได้ปลาสวาย โอเคครับผมตอนนี้สี่โมงครึ่งแล้วจริงๆบ่อเขาปิดสี่โมงตรงนะแต่ว่าเราตกล่วงเวลามาไม่รู้ไงไม่ได้ดูในเพจ วันนี้นะครับผมสกอร์แมนหนึ่งตัวนะไม่ใช่สองตัวเดี๋ยวเพราะว่าสวายเมื่อกี้ด้วย ป้าได้กี่ตัวเนี่ย
ได้เลย
ไม่มีอะไรกับเขาเลย
ไม่กัดเลย
ไม่มีอะไรกับเขาเลย
น้ำเปล่าเลยตีน้ำเปล่าเลย
บ่อไทนานานะครับผมเป็นบ่อปลาช่อนนะอยู่ข้างหลังบ่อแบบไกลมากอะ หัวบ่ออยู่นู่นท้ายบ่ออยู่นู่นแบบเดินไม่ถึงอ่ะก็วันนี้ค่าคันสี่ร้อยบาทได้ปลาหนึ่งตัวนะปลาช่อนตัวที่ได้เมื่อเช้านี่แหละลงรถปุ๊บขนของออกมาตีไม่กี่ไม้ยังโดนเฉยเลยหลังจากนั้นก็เงียบเลยแล้วก็มาได้ปลาสวายกัดกาแลนไปอีกตัวหนึ่งอ้าวปลาโชว์ปลาคนดูก่อน
โอ้โหโคตร่ไอช่อน
นี ช่อนใหญ่มากเลยเนี่ยดูมือแมนเลย แล้วดูปลาเลย ปลาช่อนแบบใหญ่หัวมากเลยนะตัวสั้น
ตัวสองโลเลยตัวมันสั้นขนาดอ่ะ
โอเคครับผมใครที่เข้ามาดูนะครับฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่อง พี เค Fishing ด้วยนะครับคลิปหน้าอยากให้เราไปไหนอยากให้เราใช้เหยื่ออะไรก็ใครมีอะไรแนะนำก็บอกกันเข้ามาได้นะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ